BaNANA Review พบกับลำโพงไร้สายแบบพกพาจากแบรนด์ Audio Pro นั่นก็คือรุ่น Audio Pro P5 ตัวนี้เลยครับ เป็นลำโพงตัวเล็กแต่คุณภาพไม่เล็กตามตัว บอกเลยครับวันนี้ของงัดจุดเด่นน่าเล่นมารีวิวให้ดูกันในรายการ ชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงดีไซน์ตัวเครื่องนะครับ มาดูในกล่องกันก่อนดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้าง เปิดมาปุ๊บนะครับ เราก็จะเจอกับนี่เลย สายชาร์จ USB Type C นะครับ 1 อัน และสายคล้องตัวลำโพงอีก 1 อันเท่านี้แหละครับ แล้วก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ มีหลากหลายภาษาเลยทีนี้ครับเรามาดูดีไซน์กันบ้างนะครับลำโพงตัวนี้ Audio Pro P5 นะครับ ผลิตออกมาแค่สีดำเท่านั้นนะครับ ซึ่งดีไซน์ตัวลำโพงเนี่ยนะครับจะมีความเรียบหรูแล้วก็ดูมีความ Minimal ตัวเครื่องมีความบางและขนาดเล็ก จุดเด่นของตัวนี้เนี่ยผมมองไปที่เรื่องน้ำหนักเบา แล้วก็เป็นลำโพงไร้สาย ซึ่งสามารถพกพาได้สะดวกสบายอย่างแน่นอนครับ และอีกอย่างหนึ่งคือมันมีความทนทานพอสมควรเลย เพราะว่าตัวลำโพงเนี่ย body มันถูกหุ้มด้วยซิลิโคน เพราะฉะนั้นเนี่ยป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีมากๆเลยแหละครับ รวมถึงมีช่องเสียบ AUX 3.5 ให้ด้วย มาดูสเปคที่น่าสนใจกันบ้างครับ ตัวนี้ใช้บลูทูธ 5.0 และมาพร้อมกับ IPX4 กันน้ำกระเด็นกันเหงื่อได้ดีมากๆ การใช้งานแบตเตอรี่นะครับสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง 14 ชั่วโมงสำหรับการเปิดเพลงในระดับ 50% นะครับ และสามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้ต่อเนื่องถึง 4 ชั่วโมงสำหรับการเปิดเพลงในระดับความดัง 100%และสามารถชาร์จแบตเต็มได้ในระยะเวลา 4 ชั่วโมงครับมีฟังก์ชัน TWS หรือว่า True Wireless Stereo สามารถเชื่อมต่อ Audio Pro P5 อีกตัวหนึ่ง และมาพร้อมกับ Tweeter 1 นิ้ว และ Subwoofer 3.2 นิ้ว ตอบสนองย่านความถี่ตั้งแต่ 57 ถึง 20,000 เฮิรตซ์สำหรับการใช้งานนะครับ ต้องบอกเลยนะว่าใช้งานทั่วไปเนี่ย เท่าที่เราลองมาแล้ว ไม่ว่าจะดูหนัง ดู YouTube ดู Netflix หรือ Disney Plus นะครับ ตัวนี้เสียงตรงไม่มีอาการ delay หรือว่ามีอาการหน่วงใดๆเลย และทีนี้เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันที่น่าสนใจอยู่อีกนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้พูดไปแล้วในเรื่องของสเปค นั่นก็คือ TWS หรือว่า True Wireless Stereo ซึ่งมันสามารถเชื่อมต่อ Audio Pro P5 เนี่ยได้ทั้งหมด 2 ตัวให้กลายเป็นระบบ Stereo โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปซื้อ soundbar ที่ไหนให้วุ่นวายเลยครับ แน่นอนครับว่าเมื่อเชื่อมต่อเป็นแบบ Stereo แล้วเนี่ยเสียงมันจะกระหึ่มขึ้นมากๆ หลายเท่าตัวเลยแหละครับ ทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาลองดูการเชื่อมต่อ TWS กันบ้างดีกว่าเผื่อใครที่ซื้อไปและยังเปิดใช้ฟังก์ชันนี้ไม่เป็นก็ลองดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ step แรกนะครับนำ Audio Pro P5 อีกตัวหนึ่งนะครับมาวางใกล้ๆกันแบบนี้ step ที่2นะครับกดค้างเข้าไปที่ปุ่มบลูทูธของทั้งสองเครื่องพร้อมกัน จนเห็นไฟสีแดงกระพริบขึ้นมา step ที่3นะครับกดปุ่มบลูทูธ1ครั้งบนเครื่องที่เราต้องการให้เป็นเครื่องหลัก step ที่4นะครับกดปุ่มบลูทูธ2ครั้งบนเครื่องที่เราต้องการให้เป็นเครื่องตาม เท่านี้นี่แหละครับก็เป็นการเชื่อมต่อ True Wireless Stereo ได้แล้ว รับรองครับดูหนังที่บ้านกระหึ่มจนข้างบ้านต้องโทรแจ้งกันเลยทีเดียวนะฮะไปดูคุณภาพเสียงกันบ้างดีกว่านะครับว่าคุณภาพเสียงของลำโพงตัวนี้จะดีแค่ไหนไปเลย สำหรับคุณภาพเสียงที่ได้ฟังไปนะครับ ผมพยายามหาเพลงที่เน้นเบส แล้วก็เวทีเสียงกว้างๆมาให้ฟังกัน เพราะว่าลำโพงตัวนี้เนี่ยนะครับเขามีจุดเด่นในเรื่องของเสียงเบสและเวทีเสียง ตัวเบสเนี่ยมีมวลและแรงปะทะกำลังดี ใครที่ชอบเบสที่ฟังแล้วหนึบๆผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆ ส่วนทางด้านเวทีเสียงหรือว่า soundstage เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยแหละครับ เสียงเครื่องดนตรีเก็บได้ครบ เก็บรายละเอียดได้ดี ได้ยินชัดเจน ส่วนเรื่องเสียงสูงกับเสียงร้องนะครับต้องบอกว่าตัวนี้นี่ทำได้ดีพอๆกันเลย ฟังแล้วได้อารมณ์มากๆเลยแหละครับ และราคาของ Audio Pro P5 ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 6,690 บาท สรุปนะครับลำโพง Audio Pro P5 ตัวนี้นะครับเหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงในทุกที่ทุกเวลา ตอบโจทย์ทั้งเรื่องดีไซน์ที่เป็นสไตล์ Minimal เป็นลำโพงไร้สายแบบพกพา และเป็นลำโพงที่คุณภาพเสียงดีเกินตัวจริงๆ หาได้ยากนะครับในลำโพงไซส์เดียวกันที่จะมีเสียงได้ดีขนาดนี้ หาซื้อกันได้แล้วนะครับ ที่ร้าน Studio 7 BB D Box และ BaNANA หรือจะช็อปออนไลน์กันก็ได้นะครับ ที่ www.bnn.in.th คลิปนี้ BaNANA Review หมดเวลาลงแล้วครับ พบกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ